สวัสดีจ้าพี่น้องกราบสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้เนาะ มาน้องบีมา เก็บของห้างมาขายพี่น้องใส่ล้อ พุ่นมึงเขาเจ้าต่อคิวรถกระบะพุ่นนะ บักหลายคัน อยู่ใกล้บ้านอยู่พี่น้องนี่ติดทางดำนี่ล่ะเนาะ เก็บของห้างมาขาย เฮากะ ต่อคิวเพิ่นรอคิวนำเพิ่น น้องบีไปจับบัตรคิวได้สิบห้าพี่น้องคิวที่สิบห้า มากับประดวนเนี่ย พ่วงมอเตอร์ไซค์ใส่ล้อมา พอแล้วแยกให้แล้วเรียบร้อย แยกไปแล้ว ก็จะเป็นโรงงานเพิ่นเนาะ นี่มันเขาเจ้ากันถ่า รอคิวคือกัน เพิ่นก็คัดก็แยกมาเหมือนคือกันพี่น้อง เขาเจ้าแห่งหลายเป็นกระบะเลย เก็บของห้าง มาขายพวกขวดพวกเศษเหล็กพวกขวด ขวดเหล้าขวดเบียร์กล่องกระดาษนี่ล่ะ เพิ่นมาขายเนาะ ไปไปก่อนพี่น้องขอบพระคุณหลายๆมื้อนี้เก็บคลิปสั้นมาฝาก เก็บของห้างมาขายเนาะ กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง